โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะ วันนี้เพิ่งได้พระรุ่นเนื้อมาใหม่นะครับหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกโม รุ่นทรัพย์แสนล้านนะครับเป็น พระทรงนั่งพานเป็นพระ ทรงที่ผมชอบนะครับก็เลยสั่งมา โอเคเรามาตามหาเนื้อเงินกันต่อ วันนี้มีอยู่5ลุ้นดูสิจะได้เนื้อเงินหรือว่าเนื้อสูงๆไหม ลองเปิดดูครับ ลุ้นที่1นะฮะ เปิดมาก็ไม่เคยได้เนื้อเงินไม่เคยได้เนื้อสูงสูง ลุ้นที่1ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อย มาครับ มาครับ อ้าวพระหาย อยู่นี่ครับมา ใกล้ๆครับ สีครับ สีเดิมสีเจ้าประจำ ปึ๊บ ลงยาไหมครับ โอ้โหนี่สวยครับ นี่ฮะ แต่ลงยาไม่สวยนะ รุ่นทรัพย์แสนล้านนะครับตัวเลข803นะฮะ น่าจะเป็นทองฝาบาทลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับ มาลุ้นที่1ผ่านไป เดี๋ยวหยิบกล้องมาแป๊บครับ1ผ่านไปครับ ที่2ครับ อย่างนี้เปิดแค่3ลุ้นก็พอมั้งครับ ดูแล้ว รุ่นแรกก็ทองเหลืองเหมือนเดิม แกะก่อนนะครับแกะยากอีก เพราะไม่ยอมออก มาครับรุ่นที่2ฮะ เปิด มาครับเปลี่ยนวิธีรุ่นใหม่ สีเดิมครับ ดูครับ สองกล้องไม่ชัด นะครับลงยาแดง ตัวเลข2หลักเลข 78นะฮะ นี่นะครับหลวงพ่อพัฒน์ ปุญฺกาโมรุ่นทรัพย์ นั่งพานทรัพย์แสนล้านครับ ลงยาไม่สวยเลย มาเปิดอีกรุ่นหนึ่งพอครับ ดูแล้วคงจะไม่รุ่ง ของรุ่นปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเปิด มา รุ่นที่สามสีเดิมครับ ทองเหลืองเหมือนเดิมลงยา เขียวครับเหมือนเดิมเหมือนกันเลยครับ ซ้ำแบบ เลขอะไรจะดูกันครับ หนึ่งกล้องก็ไม่จะชัด1067นี่นะครับ1067ดูเหรียญครับ ลงยาก็ล้นหน้าหลวงพ่อนะ ดูครับ แทบจะไม่เห็นหูหลวงพ่อเลย แต่ด้วยความศรัทธาหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ลงยา ยังไม่ผ่านนะฮะรุ่นนี้ ความคมความอะไรยัง ไม่นั่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอคลิปถัดไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ